بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับแฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกๆท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้อง ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราได้ส่งสลามรับสลามส่งดุอารับดุอาหลังละหมาดซุบฮีกันทุกวันทุกวันนะครับหลังตีห้าพี่น้องตื่นมาละหมาดก่อนตีห้าได้ทั้งสุนัตก่อนซุบฮีได้ทั้งละหมาดซุบฮีนะครับแล้วก็มาฟังคลังปัญญาชวนคิดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปให้กับคนที่เรารักพี่น้องครับวันนี้นะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ นะครับเมื่อวานวันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์ที่สิบห้าสิงหาคมนะครับวันที่สิบเจ็ดมุฮัรรอมเป็นตอนที่แปดร้อยสี่สิบเก้า แปดร้อยสี่สิบเก้าวันนี้มีอะไรสั้นๆซึ่งผมเองก็มองข้ามและผมก็เชื่อว่าพวกเราไม่ค่อยรู้นะครับถึงสิ่งที่เราจะพูดกันในหัวข้อนี้ว่าบททดสอบแรก หลังจากที่ท่านนบีได้วะฟาตเสียชีวิตจากเราไป เราก็นั่งนึกเออมันอะไรล่ะบททดสอบแรกพอผมมาอ่านเจอเนี่ยโอ้พี่น้องผมผมก็งงเลยนะครับว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้เรื่องแค่นี้เองเหรอ ที่พวกเราจะได้เจอ นะครับท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาได้บอกเลยครับแน่แท้บททดสอบแรกที่จะเกิดขึ้นในอุมมะห์ในประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากที่ท่านจากไป นะครับพี่น้องฟังนะครับคือการที่ผู้คนนั้นกินจนเต็มท้อง โอ้โหพี่น้องหลักการอิสลามก็บอกกินเนี่ยสามในสี่นะเหลือไว้สักหน่อยนึงนะครับนั่งชันเข่าบีบเอาไว้พอทานเสร็จพออิ่มปุ๊บปล่อยก็ปล่อยที่ว่างไว้ แต่นะครับนี่คือสิ่งที่ท่านนบีบอกแต่หลังจากที่ท่านนบีวะฟาตสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับคนกินจนเต็มท้องและเมื่อพอเขาเติมอาหารลงไปในท้องของพวกเขาจนเต็มร่างกายของพวกเขาก็จะอ้วนขึ้นผมเนี่ยหนักเลยตอนนี้ต้องปรับเลยพี่น้องอายุมากขึ้นแล้วอ้วนเนี่ยนะครับกางเกงใส่ไม่ได้เลยมีปัญหา นะอ้วนขึ้นหัวใจของพวกเขาก็จะแข็งกระด้างคนกินอิ่มหัวหัวใจจะแข็งกระด้างพี่น้อง นะครับหัวใจนี่จะไม่ค่อยมองถึงอะไรของคนอื่นความเดือดร้อนของคนอื่นและที่สำคัญพวกเขาจะคุมอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขาไม่ได้ ผมหรือใครก็ตามทีกินอิ่มนอนหลับอยู่สบายนะครับความการทำความผิดนี่เริ่มง่ายขึ้นง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นในเดือนรอมฎอนพี่น้องเห็นไหมครับให้อดอาหารอารมณ์ใฝ่ต่ำก็จะถูกควบคุมได้ง่ายขึ้นพี่น้องมาดูอย่างนี้ครับเมื่อท้องนั้นถูกเติมเต็มไปด้วยอาหารร่างกายก็จะละเมิดนี่ท่านอบูยาฟัตได้บอกอย่างนั้นความดีทั้งหมดนั้นมันถูกรวมอยู่ในสี่ประการพี่น้องจำเลยนะครับซึ่งอันนี้ผมเองไม่เคยรู้เลยอยู่ในสี่ประการนี้และจากคุณลักษณะนี้สิ่งที่มาแทนความประเสริฐก็จะมาถูกแทนที่ด้วยความประเสริฐ นะฮะมันก็จะมีความดีสู่ความดีนั่นเองหนึ่งการมีหน้าท้องที่เรียวสมส่วนไม่ใช่ป่อง เพราะนั้นดูเลยนะครับไอ้คนที่ท้องใหญ่เนี่ยไม่สมส่วนนะครับความไม่ได้อยู่ในกลุ่มความดีสี่ประการเพราะนั้นเวลาสาวๆเขาลดเชฟเขาอะไรก็อย่าไปว่าเขานะครับเขากำลังให้อยู่ในหนึ่งในสี่ประการสองการเงียบ นะเขาคุยกันฟังไม่ใช่โอ้โหลั่นกันไปหมดอย่างที่สาม ความกระฉับกระเฉงนะอย่านอนเยอะพี่น้องตื่นเช้าเดินบ้างออกกำลังก่อนจะเย็นก็เดินให้เกิดร่างกายกระฉับกระเฉงดูไม่ออกเลยว่าอายุเท่าไหร่แล้วยังแข็งแรงยังกระฉับกระเฉงอยู่แล้วก็สุดท้ายนะการออกห่างจากผู้คนในกลุ่มมากๆที่ไปมั่วไปสุมไปอะไรไม่ใช่หนีไปไปจำวัดไปจำไปอยู่เป็นธุดงค์ต่างไม่ใช่พี่น้องแต่ว่าอย่าไปมั่วยุ่งกับคนมากมายนักอยู่ได้พอดีพอดีแล้วก็มาอ่านกุรอานบ้างอะไรบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นข้อตักเตือนนะครับจากบรรดานักวิชาการผู้รู้ทั้งหลายและผมก็เอามาเล่าให้พี่น้องฟังมันเป็นเรื่องง่ายๆที่เรามองข้ามพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ออกไปให้คนที่เรารักจะได้รับรู้แล้วเราก็จะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวของพวกเราเองวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์